ค่ะ เห็นไหมเนี่ย วันนี้มาครั้งนี้เห็นนกยูงลำแพนปีกสวยมากทุกตัวเลยเนาะ เกือบทุกตัวเลยเนี่ยค่ะ
ถ้าเราไปอยู่ใกล้มัน
สวยงามแฮงค่ะ สวยงามค่ะ
ถ้าเรา มาเพน
วันนี้มาเป็นบุญตามาก
ถ้าเราไปอยู่ มาเพนฟังบอลไปก่อน ถ้าเราไปอยู่ใกล้
ไปอยู่สิ มันไม่เป็น มันไม่ทำอะไรลูก ไปยืนข้างๆ
ไปอยู่ใกล้มันก็
ก็ได้ เออ นี่ไง เออ ปอเปี๊ยะหันหน้ามายิ้มหวานหน่อย โอเค หันมา <laughs> เอา อย่าไปเจ็บ <laughs> จับหน่อย เฮ้อ ปอเปี๊ยะได้จับปีกนกยูงแล้ว เห็นไหมนั่น เก่งมาก ปอเปี๊ยะเก่งจังเลย เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ก็ผื่น ตัวนั้นก็หยุดแล้ว สวยมากวันนี้ได้
เราไปอันนี้ไปตามแผนที่
เจอนกยูง โอเคค่ะ บายบาย เจ้านกยูงคนสวย เห็นไหม เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ <laughs> ปอเปี๊ยะ ครับ เออ ดูนกยูง เออ ดู อย่าไปจับมันปอเปี๊ยะนาน มันก็รู้หุบแล้วสิ ไม่ให้เราดูเลย สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ค่ะมาทักทายกันอีกแล้ว เช้าวันเสาร์เนาะค่ะ เช้าวันเสาร์ของวันที่ 16 แล้วเนาะค่ะ วันที่ 16 ธันวาคม 2566 มื้อแลงถ้าลุ้นกันเนาะค่ะ ลุ้นใจจดใจจ่อเนาะ ผู้ใดเนาะจะได้รางวัลใหญ่นี่เนาะ มื้อนี้เนาะ FC คะ แต่ว่าแม่เพ็ญว่าเลขต้องติดหนึ่งอีกแน่นอนเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญฝันเห็นแต่เด็กน้อย แล้วก็ฝันเห็นแต่น้ำเนาะ ต้องติดหนึ่งแน่นอน แต่ว่าจะเป็นหนึ่งหยังบ่ฮู้เนาะค่ะ แม่เพ็ญมักหนึ่งเนาะ งวดนี้แม่เพ็ญชอบหนึ่งมากค่ะ แต่ว่าแบบก็ว่าบ่มัก แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่า เลขมันต้องมาหนึ่งเนาะ ก็คือเบิ่งเลขลาวเมื่อวานนี้มาหนึ่งอีหลี มักหนึ่งอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ 18 ค่ะ <laughs> หนึ่งอันอื่นซื้อเบิดค่ะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ 18 อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ เนาะ ผู้ใดมักตัวใด มีตัวใดตัวเด็ดตัวดีก็ทักไลน์บอกแม่เพ็ญได้เด้อค่ะ แม่เพ็ญก็อยากถืกคือกันค่ะเนาะ แต่ว่าถืกเลขอั้นนี่ก็บ่ไหวเด้เนาะ ก็ซื้อบ่ได้คือเก่าค่ะเนาะ มื้อนี้มันมื้อเลขออก เฮาคันซื้อไว้เนิ่นๆก็ไคแน่เนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ แม่เพ็ญก็จะมาเอาแนวทางฮานอยของพี่พหัส เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชเนาะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้เมื่อวานนี้ก็มีของแต่ละเซียนก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เข้ามาแล้วแล้วก็หลุด เข้ามาแล้วแล้วก็หลุดจังซี่เนาะ ผู้ใดหมาน ผู้ใดบ่หมาน เมื่อวานนี้ก็ดีใจนำ ทั้งดีใจทั้งเสียใจนำเนาะ แม่เพ็ญก็บ่หมานค่ะเนาะ เสียค่ะเมื่อวานนี้เนาะ เสียหนักเลยค่ะ งวดที่แล้วได้อยู่เนาะแต่ว่างวดนี้เสียหนักเลยค่ะเนาะเอาว่าจะนำเอาทุนมาไว้เล่นรัฐบาลว่าซั่นแฮ่งเสียซ้ำเนาะอาจบ่แน่มื้อนี้อาจจะได้ก็ได้เนาะมื้อนี้อาจจะหมานก็ได้เนาะเสียเมื่อวานนี้เนาะเอาสาธุขอให้ทุกคนหมานๆปังๆเด้อมื้อนี้มื้อดีค่ะ วันนี้วันดีดวงเปิดรับทรัพย์เนาะ ดวงเปิดชีวิตเปิดการงานเปิดการเงินเปิดเนาะขอให้เปิดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเนาะเปิดเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามา ครอบครัวเนาะแล้วก็ตัวเฮาเองค่ะเนาะ แม่เพ็ญฝากด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนา ฝากเข้ามาติดตามทางช่อง YouTube น้องคำแพง channel ได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะผู้ใดอยาก จะได้ลิปสติกสีงามงาม สั่งจองแม่เพ็ญมาได้เด้อจ้ะมี3สีนำกันค่ะก็คือสีส้ม สีแดงอมส้มเนาะแล้วก็มีสีชมพูเนาะ สีส้มโอ้ยสีงามงามสีแบบเรียบๆแบบผู้ดีเนาะบ่เจิดจ้าเนาะพอดีงามแบบส่ำนี้ล่ะเนาะ บ่ต้องเอาไปแดงหลายเนาะแล้วก็บ่ต้องเอาไปจืดหลายเฮ็ด พอดีอมชมพูสินะเนาะแต่งหน้าก็เอาปาก อ่อนๆจักหน่อยเนาะงามๆค่ะสีงามค่ะผู้ใดอยากได้จองมาค่ะแต่ว่าแม่เพ็ญยังบ่ได้เอามาอยู่มื้อนี้ลิปสติกมาฮอดเนาะก็จะสั่งมาค่ะ ส่วน ช่วงนี้จัดโปรโตลมหนาวครีมค่ะครีมนี่ค่ะชุดสบู่แก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะนี่ชุด 1,100 บาทค่ะถ้าเก็บปลายทางก็จะ 1,150 บาทเนาะแม่ว่าเนาะแม่ว่าบวกค่าปลายทางอยู่เนาะแม่เพ็ญบ่ฮู้เนาะเพราะว่า เฉพาะต้นทุนมันก็สูงแล้วเนาะอันนี้เนาะ เพิ่นก็ต้องได้บวกค่าปลายทางแล้วก็ค่ากล่องพร้อมเนาะ 1,100 บาทค่ะสบู่สีขาวสำหรับคนที่หน้า ย่นยานหน้าที่ แห้งกร้านเนาะนี่ค่ะใช้สบู่สีขาวค่ะส่วนผู้ใดเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำใช้สบู่สีส้มนี่เด้อค่ะนี่เนื้อครีมจะเป็นเนื้อเดียวกันเนาะค่ะ มีครีมกลางวันแล้วก็ครีมกลางคืนเนาะ ค่ะชุดหนึ่งก็จะมี3อย่างเนาะ ชุดหนึ่งนี้ใช้ได้เดือนกว่าเนาะเดือนกว่าค่ะ อันนี้ 1,100 บาทเนาะโอนจอง 1,100 บาทถ้าปลายทาง 1,150 บาทค่ะเนาะ สนใจทักมาได้ค่ะมีหลายๆอย่างค่ะของเฮาเนาะทั้งอาหารเสริมเนาะ วิตามินบำรุงสายตาแล้วก็แคลเซียมเนาะเม็ดฟูหลายๆอย่างค่ะ ส่วนครีมกันแดดค่ะนี่ค่ะครีมกันแดดจิตภักดีแม่เพ็ญใช้อยู่ทุกวันค่ะเนี่ย เวลาอาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็หน้าก็จะเนียนชุ่มฉ่ำเนาะค่ะหน้าแม่เพ็ญมีกระอยู่เด้อเนาะนี่มีกระอยู่ห้อยสิวแต่ว่าเวลาใส่ครีมกันแดดแล้วมันก็จะปกปิดเนาะ มันจะช่วยกันแดดแล้วก็เป็นรองพื้นเนาะ รวมกัน อยู่ในนี้เนาะ ทั้งกันแดดทั้งรองพื้นใช้ตัวเดียวได้เลยเนาะ ผู้ใดสนใจทักมาหาแม่เพ็ญได้ค่ะ ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะ วันนี้ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มเนาะ เข้ากลุ่มฟรีก็ไลน์เบอร์เดียวนี่แหละค่ะเนาะ จะสั่งของก็เบอร์ที่หน้าจอ จะเข้ากลุ่มก็เบอร์ที่หน้าจอเบอร์เดียวเท่านั้น แม่เพ็ญบ่หลายใจ เบอร์เดียวค่ะเนาะ เอา ฝากด้วยค่ะ ฝากทุกท่านด้วยเนาะ ช่องน้องคำแพง Channel จะมีคนติดตามหลายขึ้น จะมียอดไลค์ยอดแชร์หลายขึ้น ก็อยู่ที่ FC ทางช่องเด้อจ้าเนาะ FC ทางช่องให้กำลังใจหลาย แม่เพ็ญก็มีกำลังใจจะหาแนวทางดีๆ มาฝากมาต้อนเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ฝากด้วยค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ นี่เนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของพี่พหัสเมื่อวานนี้เนาะ 2 กับ 3 บ่มาเลยเนาะค่ะ เสียดายแฮงค่ะนี่ 26 36 เลขออก 86 เนาะค่ะ เลขอีหยังออก 8 มื้อนั้นมา 2 คัก 2 แน่ มื้อวานนี้ก็มี 8 จนเบิดทุกตัวเนาะ เลขหกตัวมีแค่สามตัว เมื่อวานนี้ออก 88 81 เนาะ 8 สามตัวทั้งหน้า 8881 แล้วก็ 86 อีกเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ลาวพัฒนา น่าจะ 8831 86 สิก็ได้นะเนาะ คัน 31 นี่ได้อยู่เนาะ เสียดายแฮงค่ะ บ่เข้าเนาะของพี่พหัสเนาะ ลาวพัฒนาหลุดอีกแล้ว งวดนี้ งวดที่แล้วเข้าตัววิ่งตัวรูดอยู่ งวดนี้หลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดเนาะ ของปู่ 40 ก็หลุดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของปู่ 40 ก็หลุดค่ะ วิ่งรูดลาวพัฒนา ของเซียนเชียงใหม่ก็หลุดเนาะ นี่ค่ะ ถ้าหลุดก็จะหลุดไปด้วยกันแบบนี้แหละเนาะ ตัวเลข ส่วนของเซียนโคราช 5 กับ 6 มาตัววิ่งตัวรูด 6 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ นี่ค่ะ เลขออก 8668 เนาะ ส่วนฮานอยค่ะ ฮานอยของปู่ 40 6 กับ 7 ก็มาที่ 7 จับคู่เข้าที่ 72 VIP เนาะ เลขออกเมื่อวานนี้มี 77 นอยพิเศษ 70 07 นอย VIP เนาะ ผู้ใดรูด 7 นี่ได้บนได้ล่างเนาะ เมื่อวานนี้ ส่วนของเซียนเชียงใหม่เนาะ 1 กับ 2 ก็มาที่ 2 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ของพี่พหัส 1 กับ 6 หลุดเนาะ ทั้งฮานอยทั้งลาวหลุดเลย เมื่อวานนี้ของพี่พหัส เมื่อก่อนเข้าสามนอยเลยเนาะ มาเมื่อวานนี้หลุดค่ะ ส่วนของเซียนโคราชฮานอย 6 กับ 7 ก็เข้าที่ 7 จับคู่เข้าที่ 70 07 แล้วก็ 72 เนาะ นอย VIP บนล่างเนาะค่ะ ของเซียนโคราช เอาเบิ่งของเมื่อวานนี้แล้ว มาเอาตัวเลขของวันที่ 16 กันต่อเนาะ วันนี้วันดีขอให้ปังทั้งฮานอยแล้วก็รัฐบาลไทยเด้อค่ะเนาะ เซียนโคราชให้มาฮานอยวิ่งรูด 3 กับ 4 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 รอง 4 ค่ะ จับคู่ 32 34 38 39 42 48 49 แล้วก็ 40 เนาะ เน้นให้ที่ 38 39 แล้วก็ 48 49 ค่ะเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 3 รอง 4 เนาะ จับคู่ 32 34 38 39 42 48 49 แล้วก็ 40 เนาะ เน้นที่ 38 แล้วก็ 39 48 แล้วก็ 49 ค่ะ นี่ค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดบนล่างค่ะ 2 กับ 3 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 2 รอง 3 จับคู่ให้มามี 30 32 38 39 20 21 28 29 เน้นให้ที่ 30 แล้วก็ 32 20 แล้วก็ 21 เนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 2 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 2 รอง 3 จับคู่ให้ 30 32 38 39 20 21 28 29 เนาะ เน้นที่ 30 แล้วก็ 32 20 แล้วก็ 21 ค่ะ เนาะ ได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วมาต่อของพี่พหัสค่ะ วันนี้ค่ะ ฮานอยของพี่พหัสให้มา วิ่งรูด 9 กับ 3 เนาะ วิ่งรูด 9 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นให้ที่ 9 รอง 3 จับคู่ให้ 90 91 92 93 30 31 32 33 ค่ะ เน้นที่ 90 91 แล้วก็ 30 31 ค่ะ ให้ค่อยนี่ละ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวิ่งรูด 9 กับ 3 วันนี้ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 3 จับคู่ให้ 90 91 92 93 30 31 32 33 เน้นที่ 90 แล้วก็ 91 30 แล้วก็ 31 เด้อค่ะเนาะ ได้แล้วมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของสามเซียนค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยวันที่ 16 ธันวาคม 2566 วันนี้แคปหน้าจอเอาค่ะ ของเซียนโคราช เซียนเชียงใหม่ของพี่พหัสค่ะ วันนี้ปังๆ กันเด้อค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานค่ะ ร่ำรวยค่ะ ถูกรางวัลใหญ่เด้อค่ะ เอาสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงค่ะ ตื่นแต่เช้าจังเลยวันนี้
เช้าเลย9 โมงแล้ว
<laughs> เช้าอะไร9 โมงแล้วว่าสักนี่ค่ะ อย่าลืมเข้าไปสั่งได้ค่ะตำไทยตำลาวร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาเนาะค่ะ สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านร่มรื่น